ยิ้มกันหน่อยพี่น้องทำดีต้องมีรางวัลแน่ <laughs> ทำดีมันต้องมีรางวัลกันหน่อยใช่ไหม พี่น้องครับ ต้องมีรางวัลหน่อยครับ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ทำเหมือน ยิ้มให้ป๊าป๊าเลยวะเฮ้ยเด็กคนนี้ยิ้มนะครับโอ้โห พี่น้องครับ พี่น้องครับโอ้โหยิ้มนะฮะ ทำดีต้องมีรางวัลกันหน่อยเด้ <laughs> ทำดีต้องมีรางวัลกันหน่อยครับพี่น้องเย้ <laughs>
บริเวณของวัด บริเวณโบสถ์ บริเวณ พระวิหาร และอื่นๆ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้จัดสถานที่ จัดวัดวาอาราม สถานที่ พระอุโบสถ โบสถ์ พระวิหาร บริเวณต่างๆ ได้สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบ มีต้นไม้ มีเสียงนกร้องนะครับ บรรยากาศเสียงระฆัง เสียงสวดมนต์
บ้างเดี๋ยวผมถ่ายหลวงพ่อไปด้วย
นะโยมนะเขาบอกว่ากัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจัปปาปกรรมบุคคลผู้หว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว
ผมถ่ายหลวงพ่อไปด้วย อ่า
วันนี้เรามาทำบุญด้วยข้าวเราก็จะได้ข้าวอิ่มท้องกลับไป แต่ตอนเย็นนี้นะครับตักบาตรด้วยข้าวไม่ได้แล้วญาติโยมทั้งหลายก็เลยตักบาตรด้วยสตางค์กันแทนแน่นอนว่าโยมทำบุญกันด้วยจตุปัจจัยสักวันหนึ่งโยมก็จะได้มีจตุปัจจัยย้อนกลับเข้ามาหาญาติโยมด้วยตัวของโยมเองนะโยมนะเพราะฉะนั้นญาติโยมที่จุดธูปจุดเทียนปิดทองกันเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งเดินหนีไปไหนนะโยมเดินเข้ามาทำบุญให้ครบจบกันให้ถ้วนในทุกจุดทุกกอง
วิดีโอคลิปนี้ จัดทำขึ้นเพื่อ บูชา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบรมครูบาอาจารย์ หลวงปู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์
ตั้งใจสนทนาวาจาไพเราะสงเคราะห์เอื้อ บาทพวกเราสาธุดังๆสา
สาธ
ธุสาธุแปลว่ายินดีด้วยสาธุแปลว่าดีแล้วสาธุแปลว่างดงามแล้ว
ุสาธุสาธุสาธุ
รู้สึกดีใจ รู้สึก ตื้นตันใจในความศรัทธาและกตัญญูกตเวที นะครับ แสดงออกของทุกท่าน อยู่ตรงไหนบริเวณไหนที่ไหนก็พร้อมที่จะระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ นะครับคำสั่งสอนหรืออื่นๆได้ไม่ยากครับ ผมก็พาลูกอินไปกับบรรยากาศของวัด
นำไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกันทุกท่านทุกคน
การเว้นจังหวะปังปังปัง